สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัด หน้า 15 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 2 บทที่ 6 เรื่องรูปสามเหลี่ยมนะครับฝากกันต้นคลิปเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์กดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ แบบฝึกหัดหน้า 15 ระบุส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมข้อที่ 1 รูปสามเหลี่ยม ABC จะได้ว่าสามเหลี่ยม CBA นะครับ CBA แล้วแต่จะเรียกหรือ ABC ก็ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีส่วนของเส้นตรง CB และส่วนของเส้นตรง AB เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับส่วนของเส้นตรง CA เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ข้อที่ 2 สามเหลี่ยม PRD หรือสามเหลี่ยม RDP นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีส่วนของเส้นตรง RP เป็นฐาน มุม DRP DRP และ DPR DPR เป็นมุมที่ฐาน มุม RDP RDP ก็คือมุมนี้นะครับเป็นมุมยอดมีส่วนของเส้นตรง RD และส่วนของเส้นตรง PD เป็นด้านประกอบมุมยอด ก็ที่ 3 NTS TSN หรือ SNT ก็แล้วแต่จะเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยม NST นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสังเกตขีด2ขีดนี้คือ2ด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับมีส่วนของเส้นตรง NT เป็นฐานคือเส้นนี้จะเป็นฐานนะครับมุม SNT SNT และมุม STN STN คือมุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมที่ฐานนะครับเมื่อตัวนี้เป็นฐานมุมที่ฐานก็จะอยู่ติดกับฐาน มุม NST NST นะครับเป็นมุมยอดมุมที่เหลืออีกมุมหนึ่งก็จะเป็นมุมยอดซึ่งมุมยอด ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั้นจะอยู่ระหว่างเส้น2เส้นที่ยาวเท่ากันนะครับส่วนของเส้นตรง NS และ ST เป็นด้านประกอบมุมยอดข้อที่ 4 สามเหลี่ยม MWE เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับ ในข้อที่ 4 นี้นะครับเราจะบอกว่าสามเหลี่ยม MEW เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็ได้เพราะมีด้าน2ด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับจากสัญลักษณ์หรือจะบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็ไม่ผิดเพราะมุมตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับเพราะนั้นในกรณีเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเราจะได้ว่าส่วนของเส้นตรง MW ก็เป็นฐาน นะครับมุมที่ฐานก็จะมีมุม EMW กับ EWM นะครับมุมยอดก็คือมุมที่เหลือคือ MEW นะครับมีแขนก็คือ WE กับ ME นะครับเป็นด้านประกอบมุมยอด นะครับหรือถ้าจะมองเป็นมุมฉากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมุมที่เป็นมุมฉากก็คือมีมุม MEW ซึ่งเป็นมุมยอดตรงนี้เป็นมุมฉาก ตามนี้นะครับถ้าจะบอกว่าเป็นมุมฉากก็คือมี M ส่วนของเส้นตรง ME และส่วนของเส้นตรง WE เป็นด้านประกอบมุมฉาก มีส่วนของเส้นตรง MW เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับเพราะนั้นในข้อที่ 4 นี้เป็นได้ทั้ง 2 ชนิดคือทั้งสามเหลี่ยมหน้าจั่วและสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์รัวๆมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือถ้าหา คลิปเฉลยแบบฝึกหัดไหนไม่เจอก็ลองเข้าไปค้นดูในช่อง นะครับ YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับแล้วก็ไปคลิกค้นหานะครับโดยไประบุหน้าหรือระบุชื่อของแบบฝึกหัดว่าแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่อยู่หน้าเท่าไหร่ในหนังสือวิชาอะไรนะครับชั้นไหนนะครับลองไปค้นดูเผื่อบางทีมาคอมเมนต์ไว้ว่าขอหน้านี้หน่อยนะครับ ในช่วงนั้นไม่สะดวกมา ตอบคอมเมนต์หรือมาหาให้อย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เสียเวลาในการหลอกนะครับเพราะนั้นวิธีการหนึ่งคือสามารถที่จะเข้าไปค้นดู นะครับได้เลยว่าต้องการหาคลิปไหนที่ทำเอาไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ